สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสมาชิก FC nummafhak ทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ ใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะ ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือกดไลค์กดแชร์แล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยละกันนะคะ ธีโอโดราโสเภณีผู้ก้าวสู่ตำแหน่งจักรพรรดินีแห่งบีเซนไทน์ ธีโอโดราค่ะมีชีวิตอยู่ในช่วงคริสตศักราช 497 ถึง 54 สตรีโลกไม่ลืมลำดับที่ 20 ถ้าถามว่ารู้จักนครบีเซนทิอุมไหมนะคะ หลายคนก็อาจจะบอกว่ารู้จัก แต่บางคนก็บอกว่าอาจจะไม่รู้จักก็ได้นะคะ ปัจจุบันก็คือนครอิสตันบูลค่ะ เมืองสำคัญที่สุดของประเทศตุรกี อาณาจักรอิสลามนะคะ เมื่อราวศตวรรษที่ 6 ค่ะ นครบีเซนทิอุมตกอยู่ในกระแสความชุลมุน แต่ว่าก็รุ่งโรจน์นะคะ เมืองหลวงของอาณาจักรโรมันตะวันออกแห่งนี้ค่ะ ได้ชื่อว่าเป็นศูนย์รวมของบรรดาเทพเทวีและคณะละครสัตว์ บีเซนไทน์โอบล้อมด้วยทะเลมามาราและโกลเด้นฮอร์น ใครๆก็เรียกมันว่าราชินีแห่งนครทั้งมวล กระทั่งกรุงโรมซึ่งเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรโรมันตะวันตกล่มสลาย บีเซนทิอุมก็กลายเป็นศูนย์กลางของอารยธรรมตะวันตกไปโดยปริยาย ที่นี่ค่ะนครที่เต็มไปด้วยอิทธิพลของชนชั้นสูงและอิทธิพลของผู้ชายนั้น ครั้งหนึ่งค่ะมีสตรีผู้ทรงปัญญามีอำนาจอยู่เบื้องหลังจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ใครที่ชอบเรื่องประวัติศาสตร์ทุกคนก็ต้องรู้จักนามของพระนางแน่นอนนะคะ พระนางคือธีโอโดราจักรพรรดินีผู้ครองราชย์ร่วมกับจักรพรรดิจัสติเนียนที่ 1 หรือจัสติเนียนมหาราชนะคะเรื่องราวของชีวิตธีโอโดรานั้นนะคะขึ้นขึ้นลงลงเสมือนนิยายค่ะจากที่ต่ำสุดไปถึงสูงสุดก้าวกระโดดจากชีวิตที่ทุกข์ยากของหญิงสาวผู้หนึ่งสู่ราชบัลลังก์ของจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสมัยนั้นจักรพรรดินีธีโอโดราค่ะเป็นลูกสาวของคนเลี้ยงหมีซึ่งเชื่อกันว่าอยู่ในคณะละครสัตว์ประจำสนามแข่งฮิปโปโรมที่คอนสแตนติโนเปิลธีโอโดราทะยานขึ้นเป็นผู้หญิงที่ได้ชื่อว่ามีอำนาจมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของอาณาจักรบีเซนไทน์ความงามและความฉลาดล้ำของเธอดึงดูดใจ จัสติเนียนรัชทายาทแห่งราชบัลลังก์โรมัน พระองค์นั่นเองที่ทรงหัตถ์ลงมาโอบอุ้มธีโอโดราครั้งแรกเป็นแค่สนมลับแต่ต่อมาพระองค์ก็ประทานตำแหน่งพระมเหสีให้ซึ่งไม่น่าเชื่อเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าจะทำได้นะคะต้องฝ่าฟันแนวหน้านอกจากพระราชบิดาแล้วก็ยังมีกฎหมายเฉพาะที่ห้ามการแต่งงานข้ามชนชั้นอีกต่างหากคือเป็นรัชทายาทเป็นกษัตริย์นี่ไม่ง่ายนะกับการที่จะมีความรักเนี่ยนะคะเพราะว่ามีข้อห้ามในเรื่องของการแต่งงานมีอะไรที่ยุ่มยิ้มเยอะแยะนะคะมาดูกันสักนิดหนึ่งนะคะว่าคนโรมันในนครแห่งนั้นนะคะนับว่าเป็นผู้คลั่งไคล้การละเล่นต่างๆนะคะอาการของพวกเขาเนี่ยหนักหนาถึงขนาดที่ต้องมีสนามแห่งชาติไว้ชมการละเล่นอย่างที่ฮิปโปโรมเชียวละนะคะการจัดการแสดงที่นั่นเป็นการจัดคณะการละเล่นแห่งชาติแบ่งไว้เป็น2ฝ่ายคือทีมสีเขียวกับทีมสีฟ้าที่ฮิปโปโรมให้การสนับสนุนแฟนๆใหญ่ๆน้อยๆนานานะคะแห่งนครก็จะซื่อสัตย์และจงรักกับทีมที่พวกเขาเลือกอย่างจริงจังเพราะว่าทีมทั้งสองเนี่ยจะสรรหาการแข่งขันมาเสนอให้แฟนคลับชมอย่างจุใจไม่ว่าจะเป็นการแข่งรถศึกหรือการละเล่นต่างๆครอบครัวของธีโอโดราค่ะเดิมก็น่าจะมาจากไซปรัสหรือว่าซีเรียแล้วก็เป็นชนชั้นต่ำเตี้ยที่สุดในสังคมบีเซนไทน์พ่อของธีโอโดราอากากีออสทำงานกับฝ่ายสีเขียวเป็นคนเลี้ยงหมีแต่เขาก็ตายเมื่อลูกสาวคนนี้มีอายุเพียง5ขวบพอพ่อตายนะคะครอบครัวที่เหลืออยู่ธีโอโดราแม่และพี่สาวอีก2คนอยู่ในภาวะยากจนข้นแค้นจนตรอกมากๆเข้าแม่ของธีโอโดราหาทางแต่งงานใหม่หวังเพียงว่างานเก่าของสามีที่ตายไปจะผ่านไปสู่มือของสามีใหม่และทำให้ครอบครัวของเธอมีทางรอดทว่างานตำแหน่งคนเลี้ยงหมีก็มีคนชิงตัดหน้าแม่ของธีโอโดราถึงขนาดโวยวายต่อหน้าฝูงชนเพื่อขอความเมตตาทั้งสามแทบก้มลงกราบฝ่ายสีเขียวเพื่อขอความปราณีแต่ปรากฏว่ามือที่ยื่นมาช่วยกลับไม่ใช่คนของฝ่ายสีเขียวกลับเป็นคนของฝ่ายสีฟ้าต่างหากที่ต้องการหักหน้าจึงรับสามีใหม่ของแม่ไว้ทำงานเรื่องนี้ค่ะธีโอโดราเนี่ยจำติดใจและเธอไม่เคยให้อภัยสีเขียวที่หักหลังเลยฝรั่งเขาบอกว่าไม่ได้เล่าเรื่องนี้ไว้ในตอนหลังนะคะแต่อย่าเล่าดีกว่าคาดว่าคงไม่สวยเท่าไหร่นักนะคะธีโอโดราผู้อ่อนเยาว์ค่ะลืมตาดูโลกในราวปีคริสตศักราช508เมื่อธีโอโดราอายุ7ขวบนะคะพี่สาวของเธอก็เริ่มทำงานในคณะละครสัตว์เป็นนักร้องและก็นักระบำโดยมีธีโอโดราเป็นคนแต่งตัวให้แต่พอธีโอโดราอายุ15เธอนั่นเองที่กลายเป็นดาวรุ่งคนใหม่ของฮิปโปโรมไม่เพียงร้องเพลงเก่งเต้นรำได้แต่เธอเป็นนักเล่าเรื่องขบขันและก็ล้อเลียน ที่ประชาชนนิยมชมชอบยิ่งกว่านั้นค่ะเธอยังเป็นนักระบำเปลื้องผ้ามีชื่อเสียงโด่งดังทั่วนครธีโอโดราทำเงินจากการเป็นนักระบำเปลื้องผ้ามากมายยิ่งกว่านั้นค่ะเธอยอมเป็นโสเภณีตามคำชักชวนของแอนโตนินาผู้เป็นหัวหน้าสำนักโสเภณีชักชวนเข้าสู่อาชีพโสเภณีชั้นสูงเธอใช้ชีวิตวนเวียนอยู่เช่นนี้อยู่หลายปีจนเป็นที่รู้จักในหมู่ขุนนางและพ่อค้าผู้ร่ำรวยก็สำหรับธีโอโดราแล้วนะคะชื่อเสียงที่ปรากฏหรือว่าเงินทองที่ไหลเข้ามานั้นไม่ได้ทำให้เธอเนี่ยพอใจในทางตรงกันข้ามค่ะเธอพยายามจับผู้ชายรวยๆสักคนเพื่อให้ชีวิตในยามขาลงยังสบายเหมือนเดิมแม้กฎของชาวโรมันที่ห้ามนักแสดงหรือโสเภณีแต่งงานกับชายสูงศักดิ์แต่เธอก็ต้องพยายามต่อไปธีโอโดรารู้ว่าอาชีพนี้ใช้เรือนร่างแบบที่ทำอยู่ไม่ยั่งยืนไปยาวไกลแค่อายุ 25 เธอก็จะถูกโละเหมือนเศษเหล็กเก่าๆแต่นางก็ไม่ได้ยอมปล่อยใจให้รักกับชายทุกๆคนที่นางได้พบปะแม้จะดูราวกับว่าธีโอโดราได้ตกลงปรงใจกับชายคนหนึ่งแล้วแต่หากนางมีโอกาสได้พบกับชายที่ร่ำรวยกว่าฉลาดกว่านางก็ยินดีจะคลายความสัมพันธ์เก่าเพื่อสร้างความสัมพันธ์ใหม่ด้วยวิธีนี้เองค่ะทำให้นางได้พบกับบุรุษผู้ทรงอำนาจเพื่อใช้เป็นบันไดไต่เต้าไปถึงสิ่งที่นางหวังแต่คนที่ทำอย่างนี้ได้ก็ต้องเป็นคนมีเสน่ห์ยังหาตัวจับยากซะด้วยจริงไหมและเสน่ห์ของธีโอโดรามีมากขนาดแอโปรโคเพียนักปราชญ์สมัยเดียวกันที่เกลียดเธอราวกับไส้เดือนกิ้งกือยังยอมรับว่าการบรรยายให้เห็นเสน่ห์ของนางเป็นคำพูดหรือสลักรูปของนางเป็นงานประติมากรรมเพื่อให้เหมือนตัวจริงมากที่สุดสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลยคือกวียังยอมรับในความมีเสน่ห์ของนางนะคะในที่สุดค่ะโชคชะตาก็นำพาให้ไปได้ดีกับพ่อค้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งนครแอนทิออกทว่าหลังจากทราบว่าธีโอโดรากำลังมีครรภ์พ่อค้าผู้โฉดชั่วก็ตัดสินใจทิ้งเธอไปธีโอโดราเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากทว่านางกลับกระทำสิ่งที่เห็นแก่ตัวไม่แพ้กันโดยการทิ้งบุตรชายที่เพิ่งเกิดไม่นานไว้ที่หน้าประตูบ้านก็ออกเดินทางค้นหาสิ่งที่ตนต้องการต่อไปใจเด็ดมากธีโอโดรามีโอกาสท่องเที่ยวไปทั่วเมดิเตอร์เรเนียนกับคนรักที่เปลี่ยนหน้าอยู่ตลอดเวลาทั้งนครอเล็กซานเดรียและเมืองเบงกาซีที่อยู่ทางเหนือของลิเบียณที่นี่เองที่นางได้พบกับชายชาวซีเรียชื่อเฮโคโบลัสซึ่งเป็นผู้ว่าราชการแห่งเพนทาโดพริสคือจังหวัดเล็กๆจังหวัดหนึ่งของบีเซนไทน์นะคะอยู่ทางตอนเหนือของแอฟริกาเธอทิ้งฮิปโปโรมตามเขาไปแอฟริกาทันทีแม้เฮโคโบลัสจะพยายามให้ทุกสิ่งที่ธีโอโดราต้องการทว่านางหาได้พอใจกับทรัพย์สินเหล่านั้นไม่เบื่ออีกแล้วค่ะ เบื่ออีกแล้วค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังธีโอโดราก็ยังคงพยายามคลายความเบื่อหน่ายของชีวิตในคฤหาสน์ของโคโบลัสด้วยการสร้างสัมพันธ์กับชายอื่นอยู่เสมอและในอีกไม่กี่ปีให้หลังค่ะธีโอโดราก็เลือกจะทิ้งชีวิตน่าเบื่อหน่ายไปหาสิ่งที่ท้าทายกว่าเฮโคโบลัสปลื้มธีโอโดราอยู่ชั่วครู่พอพบเจตนาที่แท้จริงของเธอเข้าเขาก็อัปเปหิหญิงสาวออกนอกบ้านอย่างไร้เยื่อใยในเมื่อเธอไร้เยื่อใยกับฉันฉันก็ไร้เยื่อใยกับเธอมาเป็นอะไรที่พอๆกันนะคะธีโอโดราต้องระหกระเหินอดมื้อกินมื้ออยู่ไกลบ้านท้ายสุดก็ต้องขายตัวอีกแล้วเหมือนกันนะคะแลกเงินเพื่อกลับนครบีเซนไทน์แต่ระหว่างเดินทางค่ะแวะพักนครอเล็กซานเดรียธีโอโดราได้พบและรับอิทธิพลจากทิโมธีพระสูงศักดิ์จนมีศรัทธากับศาสนาคริสต์ลัทธิโมโนฟีไซซึ่งเชื่อว่าพระคริสต์เป็นเทพต่างจากพวกออร์โธดอกซ์ที่คิดว่าพระคริสต์เป็นทั้งมนุษย์และเทพค่ะโดดเด่นกลับถึงบ้านเกิดนะคะธีโอโดราไม่ได้กลับไปทำงานที่ฮิปโปโรมอีกแต่ซื้อบ้านเล็กๆใกล้พระราชวังขนสัตว์ขายเลี้ยงชีพแต่โชคชะตาไม่ได้ปล่อยให้เธอตกอับนานค่ะเมื่ออายุ 25 ก็ได้พบจัสติเนียนเป็นครั้งแรกในฐานะที่จัสติเนียนเป็นทั้งผู้สูงศักดิ์และกงสุลผู้สนับสนุนฝ่ายสีฟ้าซึ่งเป็นเส้นทางที่ทำให้พระองค์พบธีโอโดราตอนนั้นพระองค์อายุ 40 แก่กว่าธีโอโดราถึง 15 ปีเป็นคนใจเย็นหัวอนุรักษ์แต่ก็ทะเยอทะยานที่สำคัญเจ้าชายเป็นรัชทายาทของลุงจักรพรรดิจัสตินมันเหมือนมีไฟฟ้าดูจนทำให้พระองค์รับหญิงสาวเป็นสนมลับแทบจะในทันทีซึ่งคาดว่าทั้งสองเนี่ยมีลูกสาวด้วยกันคนหนึ่งนะคะแต่ว่าเด็กเนี่ยไม่รอดคือตายก่อนนะคะพูดง่ายๆจัสติเนียนเห็นธีโอโดราเป็นส่วนขาดที่พระองค์ต้องการพระองค์เป็นคนฉลาดคาดคะเนเก่งอดทนและเป็นนักยุทธศาสตร์มือฉมังแต่ขาดความมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเองไม่เหมือนธีโอโดราผู้ปราศจากความกลัวเธอจึงเป็นเหมือนตัวยาที่เติมเต็มในส่วนขาดของพระองค์ด้วยเหตุนี้ค่ะทั้งสองจึงเกิดความรักในกันและกันอย่างลึกซึ้งจนคิดจะแต่งงานกันทว่าความคิดที่ว่าไม่อาจเป็นไปได้ด้วยกฎข้อห้ามว่าชายสูงศักดิ์ห้ามแต่งงานกับนักแสดงจัสติเนียนหาทางแก้ปัญหาด้วยการเพียรพยายามขอร้องจักรพรรดิจัสตินให้เปลี่ยนกฎจนในที่สุดค่ะความพยายามของพระองค์ก็เป็นผลสำเร็จในปีคริสตศักราช 524 กฎที่เปลี่ยนกล่าวว่าชายสูงศักดิ์อาจแต่งงานกับนักแสดงชั้นสูงที่กลับตัวกลับใจได้ธีโอโดราเนี่ยได้รับการสถาปนาสถานะชั้นสูงเท่ากับพวกผู้ดีโรมันโดยจักรพรรดิจัสตินนะคะทั้งสองแต่งงานกันในปีคริสตศักราช 525 ค่ะในโบสถ์ที่สง่างามแห่งซานตาโซเฟียในคอนสแตนติโนเปิลต่อมาอีก 2 ปีค่ะคือราวปีคริสตศักราช 527 นะคะจักรพรรดิจัสตินผู้เจ็บออดๆแอดๆก็สถาปนาให้จัสติเนียนเป็นผู้ปกครองร่วมกับพระองค์จักรพรรดิจัสตินสวมมงกุฎให้หลานชายเป็นจักรพรรดิและธีโอโดราเป็นจักรพรรดินีผู้ปกครองใหม่ทั้งคู่ปรากฏตัวให้ประชาชนชื่นชมที่ฮิปโปโรมซึ่งธีโอโดราเคยแสดงนั่นเองอย่างไรก็ตามค่ะแม้จัสติเนียนจะไม่เคยแต่งตั้งให้เธอเป็นผู้ปกครองร่วมแต่พระองค์ก็ไว้ใจราชินีของพระองค์อย่างไม่เปลี่ยนแปลงลายลงพระนามของธีโอโดราปรากฏข้างเคียงลายลงพระนามของจักรพรรดิจัสติเนียนในเอกสารหลายฉบับธีโอโดราออกรับคนใหญ่คนโตหลายคนด้วยตัวเองตอนนี้ธีโอโดราได้รับความรักภักดีจากพระจักรพรรดิแบบหลับหูหลับตาและก็ตอนนี้ล่ะค่ะที่ทำให้การแก้แค้นของเธอเริ่มขึ้นและเป็นที่เลื่องลือในเวลาต่อมาอีกด้วยค่ะ จักรพรรดินีธีโอโดราหลงไหลกับอำนาจและยศถาบรรดาศักดิ์พระนางออกกฎหมายหลายฉบับเพื่อบังคับให้ข้าราชบริพารต้องเชิดชูพระองค์เช่นให้เรียกว่าราชินีผู้ยิ่งใหญ่หรือที่ภาษากรีกเรียกว่าบาซิลิซาเป็นต้นเอกลักษณ์สำคัญของพระนางอย่างหนึ่งคือการนิยมสวมรองเท้าสีม่วงเพื่อบ่งถึงฐานะอำนาจสีม่วงเป็นสีที่ย้อมยากที่สุดในสมัยก่อนนะคะคือสีอื่นอาจจะย้อมง่ายนะคะสีแดงอาจจะจากคลั่ง อาจจะจากดอกไม้จากอะไรแต่สีม่วงนี่มันค่อนข้างที่จะหายากนะคะเพราะว่าเป็นการย้อมจากเปลือกหอยหายากชนิดหนึ่งนะคะทำให้ผ้าสีม่วงเนี่ยเป็นผ้าที่แพงมีไว้สำหรับกษัตริย์เท่านั้นค่ะอย่างไรก็ตามนะคะธีโอโดราก็ไม่ได้อยู่เฉยๆและหวังให้คนสรรเสริญเยินยอในฐานะจักรพรรดินีผู้เป็นมเหสีของจักรพรรดิจัสติเนียนเท่านั้นพระนางต้องการให้ประชาชนเนี่ยประจักษ์ในอำนาจของพระนางเองด้วยดังนั้นค่ะในกิจการแทบทุกเรื่องธีโอโดราจะเข้าไปเสนอความคิดเห็นแบบมีจิตวิทยาชักจูงพระสวามีของพระนางให้ตัดสินใจในสิ่งที่นางต้องการบันทึกหลายชิ้นค่ะพบว่าชาวบิเซนติอุมทราบถึงอำนาจและอิทธิพลของจักรพรรดินีผู้นี้ดีบางครั้งถึงกับเข้าใจว่าพระนางเป็นผู้ปกครองนครบิเซนติอุมแทนที่จักรพรรดิไปเสียก็มีเหมือนกันงานนี้ก็มีทั้งประชาชนผู้ส่งเสริมจักรพรรดินีและก็ทั้งผู้ที่รังเกียจที่ประณามว่าองค์จักรพรรดิทรงอยู่ใต้อำนาจหญิงชั้นต่ำในความเป็นจริงก็คือการที่ธีโอโดราเรืองอำนาจนั้นมีทั้งผลดีและผลเสียต่อราชอาณาจักรโรมันตะวันออกเชียวล่ะนะคะผลเสียก็คือการที่จักรพรรดินีมีความหยิ่งยโสโลภและบ้าอำนาจจนไม่มีความไว้ใจผู้คนรอบข้างทำให้พระนางเนี่ยกลายเป็นที่เกรงกลัวของประชาชนทั่วไปผู้ที่ถูกสงสัยว่า คิดกบฏหรือจะมาทำลายล้างผลประโยชน์พระนางก็จะถูกสังหารอย่างลับๆทั้งวิธีการถ่วงน้ำและลอบวางยาพิษจนอาจกล่าวได้ว่าประชาชนของนครและจักรวรรดิแห่งนี้ถูกปกครองด้วยความกลัวอย่างแท้จริงแต่ในด้านบวกค่ะอำนาจหลังราชบัลลังก์และการตัดสินใจอย่างฉับพลันของธีโอโดราก็ได้ช่วยรักษาอำนาจของพระจักรพรรดิจัสติเนียนและความมั่นคงของจักรพรรดิเอาไว้ด้วย กบฏนิกาเรื่องที่พิสูจน์ให้เห็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดของพระนางก็คือการปราบกบฏนิกาในปีคริสตศักราช 532 สาเหตุของการกบฏหนนี้เริ่มจากความคับแค้นของประชาชนในการที่รัฐเก็บภาษีสูงหรืออาจเรียกว่ารีดก็ได้ค่ะเอาไปใช้ทำสงครามทวงคืนดินแดนในคาบสมุทรอิตาลีหากพวกคนป่าเถื่อนทำให้ชาวบ้านเนี่ยอดอยากอาหารราคาสูงขึ้นเพราะที่ดินในการเพาะปลูกถูกทำลายไปในไฟสงครามพวกชาวบ้านที่เดือดร้อนพากันบุกเข้าปล้นบ้านเศรษฐีผู้มั่งคั่งจากนั้นค่ะก็รวมตัวกันจนกลายเป็นจำนวนมากเข้าล้อมพระราชวังใหญ่ของพระจักรพรรดิ จักรพรรดิจัสติเนียนตระหนกในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับพระองค์จึงทรงเตรียมหนีออกจากพระราชวังทางช่องลับด้านหลังคิดจะยอมสละราชสมบัติของพระองค์เพื่อเอาชีวิตรอดตามคำทูลของเหล่าขุนพลแต่สำหรับจักรพรรดินีธีโอโดรานางไม่ได้หวาดกลัวการกบฏครั้งนี้เลยแม้แต่น้อยแทนที่ผู้ก่อการทั้งหลายจะลุกฮือเข้าไปในวังได้สำเร็จพวกเขากลับต้องชะงักเมื่อได้เห็นจักรพรรดินีเดินอย่างองอาจออกมาณระเบียงวังหลวงในชุดสีม่วงคือสีประจำพระองค์นะคะดำรัสด้วยเสียงทรงอำนาจเนื้อความบ่งบอกความเข้าใจในความเดือดร้อนที่เหล่าไพร่ฟ้าต้องทุกข์ทรมานดังนั้นพระนางจึงประกาศว่าบ่ายวันนี้จะมีงานเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ณฮิปโปโรมพร้อมกับการเลี้ยงอาหารฟรีแก่ทุกท่านเพื่อคลายความทุกข์ของพวกกบฏและพระนางยังให้คำสัญญาว่าจะลดภาษีให้อีกด้วยคำปราศัยของจักรพรรดินีทำให้ประชาชนผู้โกรธแค้นค่อยคลายความโกรธลงเกิดความพอใจสลายตัวออกไปจากลานหน้าพระราชวังสู่สนามฮิปโปโรมเพื่อรอชมการเฉลิมฉลองครั้งนั้นพวกกบฏนิกาก็มีความสุขกันอย่างเต็มที่โดยไม่ได้สงสัยเลยว่าอะไรกำลังจะเกิดกับพวกเขาในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมพอจะเดาได้ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไปฟังกันต่อแล้วกันนะคะมันเหี้ยมจริงๆพอการแสดงสิ้นสุดลงค่ะผู้ชมหรือก็คือเหล่ากบฏชาวนาทั้งหลายที่รู้ไม่ทันและขณะนี้ต่างก็เมามายไปกับสุราเมรัยและการร่ายรำก็ถูกล้อมด้วยกองทหารของอาณาจักรที่เคลื่อนขบวนเข้าประจำตำแหน่งตามพระราชสวนีของจักรพรรดินีธีโอโดราทหารเหล่านี้ได้รับคำสั่งให้สังหารทุ ทุกๆคนที่เข้าร่วมการฉลองครั้งนั้นโศกนาฏกรรมอันยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของประวัติศาสตร์นครไบเซนติอุมก็เริ่มขึ้นทหารกลูกันเข้าในฮิปโปโรมไหลตัวลงตามอัฒจันทร์ที่พวกกบฏกำลังนั่งเอเต้สบายอารมณ์เลือกเสือกดาบเข้าร่างชาวนาผู้ก่อการทั้งหลายความสับสนอลหม่านในสนามปะทุอึกทึกแต่ไม่มีใครเล็ดรอดออกมาได้เพราะทหารจุกช่องทางออกทั้งหมดเย็นวันนั้นเองค่ะศพของประชาชนไม่น้อยกว่า 30,000 ศพก็ถูกลากออกจากสนามกีฬาและก็นี่คือจุดจบของกบฏนิกาบทพิสูจน์การเป็นนักปกครองเด็ดขาดของสตรีนามธีโอโดราจักรพรรดินีแห่งบีเซนติอุมการตัดสินใจของธีโอโดราในครั้งนี้ค่ะได้ช่วยให้จัสติเนียนสามารถครองบัลลังก์ภายใต้การชักจูงของพระนางเองได้ต่อไปหลังเหตุการณ์เศร้าสลดมีการสร้างเมืองและพระราชวังที่ถูกพวกกบฏทำลายขึ้นมาใหม่ผลงานอลังการงานสร้างที่น่าประทับใจที่สุดคงหนีไม่พ้นโบสถ์เซนต์โซเฟียซึ่งมีโดมขนาดยักษ์อยู่ภายในซึ่งถือกันว่าเป็นผลงานอมตะของยุค 1,450 ปีทีเดียวเลยล่ะนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะสิ่งที่ทั้งสององค์นี้ทิ้งไว้ให้โลกกลับมิใช่สถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่หรือประติมากรรมที่ล้ำเลิศแต่เป็นกฎหมายที่เป็นรากฐานของกฎหมายสมัยใหม่ที่ใช้กับทั่วโลกโดยเฉพาะกฎหมายในประเทศแถบยุโรปนั้นนับว่าถอดแบบมาจากกฎหมายของจักรพรรดิจัสติเนียนเลยทีเดียวนะคะกฎหมายที่ว่าเขาจะรู้จักกันในนามประมวลกฎหมายจัสติเนียน อันเป็นการพัฒนาประสานกฎหมายโรมันกฎหมายเยอรมันและกฎหมายคริสตศาสนาเข้าด้วยกันและแน่นอนนะคะว่าความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นี้คงมีบทบาทของจักรพรรดินีธีโอโดราร่วมอยู่ด้วยหลังจากการปราบกบฏนิกานะคะมีข่าวลือว่าพระนางทรงมีความสัมพันธ์กับขุนนางในวังอยู่ตลอดด้วยทรงเบื่อหน่ายในความอ่อนแอขององค์จักรพรรดิกระนั้นค่ะในช่วงหลังของชีวิตธีโอโดราก็เลือกที่จะหันหน้าเข้าหาศาสนาบางทีก็อาจจะต้องการสะสางบาปที่นางได้สั่งสมมาตลอดชีวิตก็เป็นได้นะคะชีวิตของธีโอโดราในยามรุ่งเรืองราวกับแสงเทียนนับพันดวงเมื่อเปรียบเทียบกับแสงเทียนแห่งชีวิตของผู้อื่นทว่าแสงเทียนนับพันของธีโอโดรากลับไม่มีโอกาสไหม้จนหมดแท่งเทียนแต่แล้วในปีคริสตศักราช 549 ค่ะธีโอโดราจักรพรรดินีผู้ยิ่งใหญ่แห่งไบเซนติอุก็สิ้นชีวิตด้วยโรคมะเร็งในขณะที่มีอายุราว 40 ปีเท่านั้นแสดงว่าโรคมะเร็งก็มีมานานแล้วนะเป็นจุดจบของราชินีที่มีชีวิตโลดแล่นราวกับนิยายและช่วยอุ้มชูบัลลังก์ของพระสวามีไว้อย่างไม่น่าเชื่อท้ายกันนิดนึงนะคะโปรโคเพียสผู้บันทึกเหตุการณ์ในสมัยของธีโอโดราค่ะโปรโคเพียสค่ะนักประวัติศาสตร์และผู้มีชีวิตอยู่ร่วมสมัยกับธีโอโดราเป็นที่ปรึกษาของเบลิซาริอุสผู้บัญชาการทหาร งานที่มีชื่อเสียงของเขาเรื่องประวัติศาสตร์ลับนั้นนับเป็นสิ่งที่จะทำลายการปกครองของชนชั้นปกครอง โดยเฉพาะกับเบลิซาริอุสและแอนโตนินาผู้ภรรยาคือเพื่อนของธีโอโดรานะคะ รวมทั้งตัวธีโอโดราและจัสติเนียนเองด้วย โปรโคเพียสทั้งเกลียดและกลัวธีโอโดราและเธอก็ตอบโต้ความเกลียดชังของเขาอย่างรุนแรงเช่นกัน หนังสือของเขาเล่มนี้ซึ่งเป็นเสมือนการวางเพลิงเผาการปกครองของธีโอโดราและจัสติเนียนจึงไม่ได้รับการตีพิมพ์กระทั่งอีก 300 ปีต่อมาหลังโปรโคเพียสตายไปแล้วนะคะ หนังสือเล่มนี้ถึงได้รับการตีพิมพ์ค่ะ